เดี๋ยว
อ้าววันนี้พี่น้อง แก้วใหญ่ แก้วขมแก้วเพียพี่น้อง อั่วรั่วเลยแก้วแบบอั่วรั่ว อ้าวอันนี้ลาบด้วยพี่น้อง น่าปรุงแบบ
บักมี่
ใส่ครบแล้ว
บักน้ำ
กินข้าวนอกสถานที่อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ของทีมงาน ติดตามเด้อพี่น้อง เนี่ย ก้อยตัวนี้ก้อยครับ ก้อยก้อย บ่ก้อยหลายพี่น้องที่ จุ พี่น้อง จุตับ จุเนื้อสันกับจุตับ นี่เมนูเอาถ่ายเมนูต้ม
มัน
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ขอดูเพลงแป๊บหนึ่ง สารคดีมันอยู่ใน YouTube มันดูย้อนหลังได้ หัวเข่า
เบิร์
เพิ่นต้องเบิ่ง
เดินเพลงจริงซึ่งก็
ร้องเพลง
ดูย้อนหลังได้นี่หว่า
เอาได้เหรอ
ช่องอะไรอ่ะ
โอ้ยแกงเห็ดปวกวะนี่
35
เฮดคอน
ช่อง 31เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลใช่ไหมโอ้มัน
มันถ่ายทอดไง
โอลิมปิก แต่ถ้าโอลิมปิกแล้ว
ถ่ายก่อนจะ
หมกอีหยังไอ้แกเนี่ยแกะหมกมึง เสียบ
ใหม่
ต้มแซ่บ ซอยจุ
ถ่ายก่อนจะกิน
เออแจ่วขม อันนี้ก้อยโอ้หมกหน่อไม้ ดิโถ สุดยอดเลยพี่น้อง
กินแม่บัวหน่อไม้
เอาบาดนี้มาเบิ่งพี่น้อง
ต้องถาม อาน้ำลูกข่อยก็
กินเลย
ข่อยบ่เป็นหยังเร็วข่อยจะว่าเจ้าบ่รู้แล้ว
ซอยจุ บาดนี้
เขาว่ามันบ่เป็นหยังแล้วมันบ่ใหม่ว่ามันบ่เป็นหยังแล้ว
เอออันนี้ต้มแซ่บ
เหล้าขาวก็
แจ่วใหญ่
แต่ว่าผมก็บ่ฮู้แล้ว
มี
แจ่วเพียแจ่วขมพี่น้อง
เอาหยัง
อันนี้ก้อยเอาครบชุดเลย
บ่เฮ็ดอันตักออกใส่ถ้วย
เออตัวนั้นแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
หมกหน่อไม้
บ่ลูกสิเจ็บท้องบ่
เอ้ยคักมัน
อย่าเอาหลาย
เมลูกวัน
กินสักนิดนึงก็ค่อยไปกินหลาย
หมกหน่อไม้
มันบ่เป็น
ปวดปวดปวดหมกหน่อไม้
ใส่เจี๊ยบ
เอามาเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้องนี่ จวดจวดเลย
เขาจะเอาโบเสียงเฮ็ดนี่
เอ้ย
แล้วเยอะหรอก
เดี๋ยวเด้อ
โฮมกันกินข้าวแลงพี่น้อง ไผมีหยังก็เอามากินนำกัน นี่นี่นี่ตัวบัก แนวเฮ็ดกินข้าวแซ่บพี่น้อง
น้ำต้มนี่
แต่ว่าสีเขียวเด้มื้อนี้
ไปทำต้ม
ครับใช่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเป็นทางการ
ก็หยิบมา
พอกันทั้งสองสาธิตอีกแล้ว
ใครยังไม่รู้ที่ชื่อ
กินข้าวนอกสถานที่พี่น้องตีผู้ท่อนอีกคือเก่าเหมือนนี้ โอ้บางกล่องจังหน่อย เอาขอบความน้องปิมสวัสดีครับลูก
สวัสดีค่ะ
น่าเดี๋ยวของสองผมมาน้ำกัน นี่เบิ่งกับเขาพี่น้อง นำเสนอ
เหล้าขาว
เอออุ้ยอย่าไว้จังสั้นลูก
ไหวไหว
อันนี้แกงหน่อไม้พี่น้องโอ้มุกหน่อไม้ อันนี้ซอยจุ
ของหวาน
ซอยจุอันนี้ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ของหวานนั่นล่ะ
ต้มแซ่บแก้วใหญ่แก้วขมแก้วเพีย
เลย
เอาแซ่บๆกันเลยพี่น้อง
เหลือเอาดอกคนมา
มาพี่น้องอีกขอแรงน้ำกัน
มันก็ตั้งให้เพิ่น
ก่อนสิ กินของดิบมันข้าว ขออนุญาตจักหน่อยพี่น้อง
สวัสดี
ใส่น้ำเปลี่ยนนิสัยลงไปเป็นยังไง
กินอันยังไม่ได้ก็น้อยเอาเอาได้
โอ้คือเย็นดีเลยแช่ตู้เย็นป่ะ มามื้อนี้อาหารสิงโตพี่น้อง แซ่บน้ำกันเบิ่ง
แล้วกินหลายเพื่ออ้วน
กินอันนี้ก็น้อย
เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ มาพี่น้องมาซอยจูมื้อนี้
บ่เว้านำเลย
เบิ่งคุยให้เบิ่ง แก้วคุย ห่วย
เพิ่นบ่ด่าเขาเหลือเด้อ
มุมเอวอ่อน
เขาเขา
นี่
ข้าวอยู่
ข้าวอยู่
เอาเลยข้าวเปล่าเลย
ยังข้าวอยู่พี่น้อง
ก็ยินเขา
กินกินไป ใส่น้ำแก่ข้าวให้หน่อยหน่อย ขออนุญาตเลยครับ มา สุนุ่มกันเนาะมันตรงนี้จะกินกันหน่อย ให้ไก่พี่น้องเบิ่งเนี่ยมันแสบเป็นแต่แสบตรงไหน จากกล้องละเมื่อจะมาเห็นแล้วพี่น้อง ขอโทษขออภัย เบิ่งคุยพี่น้องเบิ่งอีก คำใหญ่ๆเบิ่ง ก้อยพี่น้องก้อย คุยแก้วใส่อีกจักหน่อยผม โอ้ผมเนี่ยเนี่ย
ลองถือไม่เสีย
ผมในย่างเดาเลย
เย็นจ้ะ
โอ้ยตีน
นี่บ่
หอมที่ล่ะ ร้านหน่อยกับทนบ่ไหว ว้าวกินคือกันคือสิว่ากินหน่อย
แอร์ล่ะ
อ๋อมากินของกันพี่น้อง
อืมอร่อย
ครับ
ต้น
มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องทั้งสองสาธิต
เอามีเขา
จังสิบ่พลาดในคลิปต่อไป
เอาไปที่ใดหัวมันมา
ขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เขามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องขออนุญาตกินข้าว ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับเอาครับผมนี่ลูกนี่ลูกวางก่อนครับผมงาม น่า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย โอเค